ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่6ไร่2งานกับอีก83ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลดอนปู อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับจะปลูกป่าทำโคกหนองนานะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะนะครับ นี่นะครับของเรานะครับจากตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี่ครับ เราลึกลงไปถึงตรงธงแดงนะครับประมาณ50เมตรนะครับก็จะถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปด้านหน้านะครับประมาณ1กิโลกับอีก200เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงหมายเลข4056นะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปเทศบาลดอนปูนะครับก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงถนนใหญ่หมายเลข340นะครับก็อยู่ที่ประมาณ15กิโลนะครับ FC ผมท่านมาจากทางเวสเกตนะครับจากเวสเกตมาถึงเรานะครับก็อยู่ที่111กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่112กิโลนะครับท่านใดที่มาจากทางรังสิตนะครับจากรังสิตมาถึงเราก็อยู่ที่130กิโลนะครับนี่ครับถ้าเราตรงออกไปด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยครับเนี่ยประมาณกิโลกว่านะครับด้านหน้าจะเป็นถนนทางหลวงนะครับชุมชนค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะครับเข้ามาแต่ช่วงระหว่างที่เราเข้ามานะก็จะเป็น ชาวบ้านนะครับที่ก็ใช้ชีวิตเขาเรียกว่าปลูกอ้อย ปลูกฝรั่งนะครับทำสวนพุทรานี่นะครับนี่เลยนี่เห็นไหมเนี่ยในนี้ส่วนใหญ่จะทำเป็นสวนพุทราเยอะนะครับนะนี่ครับเนี่ยถือว่าเยอะเลยนะครับนี่เนี่ยนะถ้ามองไปนะครับ นะครับก็จะปลูกเป็นคนละ10ไร่เลยนะครับหลายสิบไร่เลยนะครับนะเนี่ยที่เราเห็นเป็นพุทรานะครับเข้ามานะครับ ลูกดกมากเลยนะครับเนี่ยครับของเรานี่นะนี่ครับ พอมาถึงตรงนี้นะนี่ครับ เนี่ยครับส่วนนี้นะครับ ที่เราเห็นธงแดงเนี่ยครับนะจากตรงนี้นะครับแล้วก็มานี่นะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นถนนนะครับที่ทางเจ้าของเขา ซื้อเอาไว้นะครับแล้วก็ทำเป็นทางเข้าไปนะครับจากตรงธงแดงนี่นะครับลึกลงไปอยู่ที่ประมาณ50เมตรนะครับก็จะถึงที่ดินของเราแล้วนะครับเนี่ยครับนั่นก็คือจะกันเป็นถนนของเราไว้นะครับนะเนี่ยครับแต่ถ้าเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยเราไปตามมอเตอร์ไซค์ลุงนี่เลยนะครับเนี่ยมอเตอร์ไซค์ลุงขาแดนนะครับนะเนี่ยขาซิ่งเนี่ยไปนี่นะนี่ครับปื๊บไปนี่เลยนะครับ เนี่ยครับแล้วที่เราเห็นรถกระบะจอดนะครับด้านแถบโน้นนะครับ จะเป็นชุมชนนะครับ ชุมชนจะอยู่แถบโน้นนะครับเนี่ยที่รถกระบะจอดนะ เนี่ยนะครับด้านแถบโน้น เพื่อนบ้านจะอยู่แถบโน้นค่อนข้างเยอะนะครับนี่นะครับ เนี่ยครับจะอยู่ตามด้านแถบโน้นเลยนะครับไฟฟ้านะครับถ้าเราจะดึงเข้านะครับเราก็ดึงเข้าช่วงปลายที่ดินของเรานะด้านโน้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมพาดูทางเข้าก่อนนะครับ ครับที่ดินของเรานะครับเนื้อที่6ไร่2งานกับอีก83ตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 240,000นะครับเนี่ยครับของเราก็มาเข้ามาตามนี้เลยนะครับ ครับส่วนถนนนี่นะครับนะทางเจ้าของเขากันเอาไว้นะครับนะเป็นทางเข้านะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับเป็นของเจ้าอื่นเขานะนี่ครับของเจ้าอื่นเนี่ยของเราก็เข้ามาตามนี่เลยนะครับ เนี่ยครับท่านใดที่จะ ทำเกษตรนะครับจะทำโคกหนองนานะครับหรือว่าจะปลูกป่านะครับถือว่าเหมาะนะครับเพราะทางเข้าเราทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนไฟนะครับเราก็ไป หนุนด้านโน้นนะครับเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูนะนี่ครับเผื่อเราจะดึงไฟดึงอะไรมาใช้นะครับ หรือว่าเราซื้อนะครับเรายังไม่ทำประโยชน์อะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่า ทำนา หรือว่าทำสวนไปก็ได้นะครับ นี่ไหมครับที่เราเห็นนี่นะเนี่ยครับ อันนี้คือเป็นสวนพุทรานะครับ นี่ครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ เนี่ยที่เราเห็นธงนะอันนี้คือ จะเริ่มต้นแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับ นี่ครับจากตรงนี้นะนี่ครับ ครับถนนของเรานะครับจะกว้างอยู่ประมาณ4 เมตรนะครับ นี่นะครับนะนี่ครับแนวขอบธงนี่ปุ๊บแล้วก็มานี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ นี่คือถนนนะเนี่ย ครับจากด้านถนนด้านหน้าคอนกรีตนะครับเข้ามาถึงผมนะครับอยู่ที่50 เมตรนะครับพอ50 เมตรปุ๊บนะครับเนี่ยของเราก็ ไปนี่เลยนะครับตรงไปนี่นะครับนะไปถึงตรงโน้นเราเห็นธงนะนี่ครับ เนี่ย จากตัวนี้นะครับไปถึงด้านแถบโน้นนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ47 เมตรนะครับเนี่ยครับไป47นะครับ แล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ จากนี้นะนี่ครับเนี่ยเราตรงไปตามนี้เลยนะครับเนี่ยตรงไปถึงด้านท้ายนะครับตรงโน้นนะของเราด้านแถบนี้ครับจะอยู่ที่ประมาณ130 เมตรนะครับเนี่ยไปถึงด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ นี่ครับ FC เห็นธงแดงๆนะครับนะอันนี้คือ แนวหลักเขตนะครับที่ทางเจ้าของเขาทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ นี่นะครับเราจะเห็นธงแดงๆปลิวไสวอยู่นะครับ เนี่ยนะครับลึกไปถึงด้านแถบโน้นจะอยู่ที่130นะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่อันนี้ทางเจ้าของนะครับซื้อดินมาถมเอาไว้นะตัวนี้ครับแต่สังเกตดูว่าตัวนี้จะเป็นพื้นเรียบเลยนะครับเนี่ยถมเอาไว้นะครับทีแรกทางเจ้าของเองตั้งใจที่จะ ปลูกบ้านตรงนี้นะครับก็เลยซื้อดินมาถมไว้ตรงนี้นะนี่ครับเนี่ยตรงที่ผมเดินอยู่นี่นะครับจะเป็นพื้นค่อนข้างสูงกว่า เจ้าอื่นเขานะครับเนี่ยเราถมเอาไว้นะครับกะจะปลูกบ้านนะครับ แล้วก็พอเราเข้ามานะครับ ทางเจ้าของก็จะ ยกเป็นร่องเอาไว้นะครับเป็นร่องสวนนะครับเนี่ยที่เราเห็นเป็นอันนี้นะเนี่ยครับอันนี้คือขุดเป็นร่องหมดแล้วนะ เนี่ยครับอันนี้ก็คือจะเป็นร่องน้ำเล็กๆนะครับแล้วก็จะยกเป็นร่องสวนเอาไว้เนี่ยครับเนี่ยเป็นพื้นนี่เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่จะทำสวนทำอะไรนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการต่อได้เลยให้แมคโครแต่ง ร่องแต่ง คันของเราให้ดีๆนะครับก็สามารถที่จะ ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้เลยนะครับเพราะว่าแถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ หรือว่าเราจะให้คนเขาเช่าทำนานะครับเขาก็ปรับพื้นที่ทำนานะครับ นะครับของเราไปนี่นะครับ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครับจะเป็นแปลงที่หนึ่งของเรานะครับ นะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับผมย้อนกลับนะ เนี่ยครับมุมนี้นะนี่ครับไปเนี่ยเราตรงไปนี่ปึ๊บไปนี่นะครับนะไปตรงนี้นะเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ประมาณ35เมตรนะครับเนี่ยตรงนี้ตรงต้นมะพร้าวนะเนี่ยครับเนี่ยจากเนี้ยย้อนกลับนะครับเนี่ย35นะครับพอ35เสร็จนะครับ ของเราก็จะขยับกว้างออกไปนะครับเดี๋ยวผมให้ FC ดูผังโฉนดของเรานะครับว่าหน้าตาโฉนดของเราประมาณไหนนะครับ นี่นะครับหน้าตาที่ดินของเรานะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะเนี่ยส่วนนี้คือทางเข้าเห็นไหมครับเนี่ยเข้ามานี่50นะครับพอมานี่นะครับอยู่ที่47นะเนี่ยแล้วลึกไปตรงนี้นะครับเนี่ย35นะครับที่ผมให้ดูตรงเนี้ยเนี่ยครับ เนี่ยครับจากตัวนี้ปุ๊บย้อนกลับไปนี่นะครับอันนี้คือ35นะเนี่ยครับ เนี่ยครับพอจากตัวนี้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็จากมุมนี้นะครับ ไปนี่นะครับอยู่ที่90นะครับนะเนี่ยครับมานี่90นะครับนะเนี่ย90แล้วก็มาตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงช่วงด้านเนินด้านโน้นนะเนี่ยครับ ให้ FC ดูไปพร้อมกันนะครับเนี่ยจากมุมนี้มามุมนี้นะครับจะอยู่ที่90นะครับย้อนกลับนะครับ เนี่ยครับแล้วก็จากตรง นี้นะครับนะเนี่ยตรงจุดนี้นะครับเนี่ยไปนี่เลยเนี่ยอยู่ที่130เมตรนะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยครับถือว่า โอเคนะครับราคาจับต้องได้นะครับแล้วก็ด้านแถบโน้นนะครับเป็นชุมชนนะครับเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินมาดูแนวขอบเขตตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมให้ดูผังโฉนดของแล้วนะครับว่าของเราเนี่ยคือหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับทางเจ้าของซื้อดินเข้ามาถมเอาไว้นะนี่ครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะมีบ่อเล็กๆอยู่ลูกนึงนะครับ เนี่ยตัวนี้ตั้งใจกะว่าจะเอาไว้ปลูกบัวนะครับเลี้ยงปลานะครับในบ่อเล็กนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณ ข้างเคียงกันแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้เขาทำสวนพุทราอยู่นะครับ กำลังเก็บกันเลยนะครับกำลังออกลูกออกผลเลยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเราประมาณนี้นะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับ ย้อนกลับขึ้นไปหาถนนนู่นนะครับ พอจากตัวนี้ปุ๊บนะครับผมหมุนตัวนะครับ นี่ครับแล้วก็ตรงๆไปตามนี้เลยนะครับ ตรงๆไปตามนี้นะครับส่วนนี้นะครับเป็นของเจ้าอื่นเขานะครับของเราตรงๆไปตามนี้เลยเนี่ย ตรงไปนี่นะครับแล้วก็ขยับออกไปโน่นนะครับ นี่นะครับที่เราเห็นธงนะครับเนี่ยขยับออกไปนี่นะครับ เนี่ยครับจากนี้นะนี่ครับเนี่ยย้อนกลับนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ90นะครับนะนี่ครับประมาณ90อันนี้นะครับของเราตรงนี้นะเนี่ยนะครับ จะเห็นธงแดงๆอยู่นะครับ นี่นะครับนั่นนะธงแดงๆ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับแล้วก็มานี่นะครับเนี่ยมาตามนี่เลยนะครับเลาะไปตามนี่นะครับ นะครับส่วนคันที่ผมเดินอยู่นี่ไม่ใช่ของเรานะครับของเราอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมมาเดินอยู่อีกนา ติดกันนะครับพอดีฝั่งของเราจะรกหน่อยนะ ฝั่งนี้ยังพอเดินได้นะครับ นี่ครับของเราด้านแถบนี้นะครับ นี่ครับส่วนนี้คือ ส่วนที่ แนวขอบเขตของเรานะครับ นี่ครับของเราประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูผังอีกรอบนะครับ ครับส่วนที่เราเห็นธงนะนี่ครับส่วนตัวนี้ก็คือตัวนี้ นี่นะครับ นี่ตัวนี้นะนี่ครับส่วนนี้นะครับเนี่ยครับจากนี้มานี่นะครับอยู่ที่90นะครับ พอ90ปุ๊บนะครับเราไปถึงช่วงด้านท้ายเลยนะครับเนี่ยตรงไปนี่นะครับ นี่ครับจากตัวนี้นะครับ จากนี้ไปถึงด้านแถบโน้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ90เมตรเช่นกันนะครับเนี่ยครับแล้วก็ส่วนด้านท้ายของเรานะครับจะอยู่ที่ประมาณ130นะครับจะกว้างกว่านะครับ นะครับเดี๋ยวผมพาเดินเลาะไปดูแถบโน้นนะครับนะส่วนที่ใกล้ไฟฟ้าใกล้บ้านใกล้ชุมชนนะครับ นี่แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับอันนี้เขาก็เตรียมนานะครับเขาเรียกว่าเตรียมน้ำเพื่อที่จะทำนาหน้าต่อไปนะครับกำลังแช่หญ้าแช่ตอซังอะไรเงี้ยครับส่วนด้านโน้นจะเป็นวัดนะครับวัดห่างจากเราก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ500เมตรนะครับที่เรามองเห็นนี่นะครับ เนี่ยครับของเราจะมา กว้างอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับของเราจะมากว้างอยู่ด้านใน นี่ครับท่านใดที่จะ ปลูกป่าทำโคกหนองนานะครับหรือว่าทำเป็นบ้านพักตากอากาศเนี่ยเหมาะเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ เนื้อที่ไม่มากเกินไปนะครับไม่น้อยเกินไปนะครับ ถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับ เพราะอย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยอยู่ใกล้กับเรานะครับ
นะเนี่ยมีสวิน
นี่นะครับ แนวขอบเขตของเราด้านแถบนี้นะครับเนี่ยครับจากตรงนี้นะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่ครับ นี่ครับจากด้านแถบโน้นนะครับเนี่ยมานี่นะอยู่ที่90 เมตรนะครับพอ90นะครับย้อนกลับไปหาต้นมะพร้าวนะครับอยู่ที่35นะครับนะนี่ครับพอ35 35ปุ๊บแล้วก็ย้อนกลับไปหน่อยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ35เช่นกันนะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับจากนี้นะครับเราตรงไปถึงช่วงด้านท้ายเลยด้านแถบโน้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ130 เมตรนี่ครับไปนู่นนะนี่ครับ นี่ครับถือว่าสวยนะนี่ครับพอมาดูด้านหลังแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าจะมากว้างอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยด้านแถบนี้นะครับอันนี้ก็คือเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ข้างๆเรานะครับอันนี้เขาก็เตรียมแช่ตอซังนะครับเพื่อที่จะทำนาหน้าต่อไปนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่6ไร่2งานกับอีก83ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลดอนปูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 240,000 นะครับ ท่านใดที่อยากจะชมนะครับก็แจ้งผมมาล่วงหน้านะครับ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครับเป็นแปลงที่หนึ่งของเรานะครับ เราซื้อไว้นะครับเรายังไม่ทำประโยชน์อะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่าทำนา หรือว่าเช่าทำสวนก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างเจ้านี้นะครับเขาทำนานะครับก็ให้คนเขาเช่าทำนาไปก็ได้นะครับของเราจะได้ไม่รกนะครับจะไม่มีพวกหญ้าขึ้นนะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับ ครับนี่ก็คือจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับเขาจะขุด ยกทำเป็นร่องเอาไว้นะครับร่องสวนนะครับ เนี่ยก็จะมีร่องน้ำเล็กๆเนี่ยนะครับเนี่ยผ่าตรงๆไปนี่นะครับอันนี้ก็จะยกเป็นคันดินเอาไว้นะครับ นี่นะครับของเราถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับ พอจากตัวนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับนะครับ นี่ครับ ตรงๆไปนี่เลยนะครับอยู่ที่130เมตรนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับปึ๊บเราไปหาตรงช่วงที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะนี่ครับ เนี่ย พอเราเข้ามาปุ๊บนะครับส่วนนี้คือทางออกนะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับ ถ้าเราจะดึงไฟมาใช้นะครับนี่ครับ แล้วก็ต่อจากนี่นะครับนะที่เราเห็นเสานี่นะครับ เนี่ย ดึงลงมาถึงเราเนี่ยครับเนี่ยประมาณสัก50 เมตรได้นะครับเนี่ยนิดเดียวนะครับเนี่ยนะต่อจากนี้มาเนี่ยครับเนี่ยปักเสาปื้งลงตัวนี้ก็ได้นะครับที่ดินของเรานะนี่ครับ หรือว่าเราจะไปปักตรงนู้นก็ได้นะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนน้ำประปานะครับน้ำประปานะครับก็เดินมา ด้านแถบนี้นะครับต่อน้ำประปาเข้าไปใช้ไฟฟ้าเข้าไปใช้ได้นะครับ นี่ครับส่วนนี้ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นของอีกเจ้านึงนะครับไม่ใช่ของเรานะนี่ครับเป็นของเจ้านี้นะครับเนี่ยเป็นของเจ้าอื่นเขานะครับ เดี๋ยวผมพามาดู เพื่อนบ้านนะครับ เนี่ยผมพามาดูเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยครับถ้าเราจะ ต่อไฟนะครับเนี่ยเราก็ ไปตรงไปนู่นเลยนะครับ อย่างน้ำนะครับเราก็ขอผ่านไปเนี่ยครับขุดฝังใต้ดินไปเนี่ยครับนิดเดียวนะครับก็ถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับที่ดินแปลงเนื้อที่6ไร่2งานกับอีก83ตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 240,000นะครับเนี่ยไปนี่นะครับเนี่ยเพื่อนบ้านเราอยู่นี่เยอะแยะเลยนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนบ้านเรานะครับ เนี่ยผมให้ดูบริเวณโดยรอบบริเวณข้างเคียงนะครับบริเวณใกล้เคียงกับเรานะครับอันนี้ก็มี คนซื้อไปแล้วนะครับซื้อเสร็จนะครับก็ถมโคกเอาไว้นะครับรอปลูกบ้านนะครับ นี่ครับพอมาอยู่ตรงนี้ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะครับของเราจะมากว้างอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยเข้ามานี่นิดเดียวก็ถึงของเราแล้วนะครับ นี่ครับเราจะมาเหลี่ยมสวยอยู่ด้านในนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับก็ bye bye ขอบคุณครับ